ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Great World สารคดีที่จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักสถานที่สำคัญทั่วทุกมุมโลก ทั้งงานสถาปัตยกรรม วัฒนธรรม รวมไปถึงความอัศจรรย์ที่รังสรรค์ขึ้นจากธรรมชาติ ทั้งหมดนี้ในรายการ The Great World ที่นี่ พุกาม ประเทศพม่า หรือชื่อเรียกอย่างเป็นทางการคือ สาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่า ก่อนจะกล่าวถึงเรื่องราวของอาณาจักรพุกาม ขอยกวลีคลาสสิกที่ว่า การได้เห็นพุกาม ย่อมมีชีวิตเป็นอมตะ ของนักประวัติศาสตร์ชาวอังกฤษ นามว่า อาร์โนลด์ โจเซฟ ทอยบี เพื่อกระตุ้นอะดรีนาลีนในร่างกายของคุณผู้ชม ให้พร้อมออกเดินทางไปสำรวจร่องรอยอารยธรรมของพุทธสถานที่มีจำนวนมากมาย และหลากหลายในเชิงสถาปัตยกรรม ซึ่งตั้งอยู่บนท้องทุ่งที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา พุกาม ถูกขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งทะเลเจดีย์ บ้างก็ว่านี่คือ ดินแดนแห่งเจดีย์สี่พันองค์ เพราะในสมัยที่เป็นยุครุ่งเรือง ท้องทุ่งแห่งนี้เคยมีเจดีย์มากถึง สี่พัน องค์ ซึ่งเรียงรายอยู่บนแอ่งกระทะกลางดินทราย แต่ทุกวันนี้หลงเหลือให้เห็นอยู่เพียง สองพัน กว่าองค์ สาเหตุก็มาจากเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา บางส่วนก็ถูกรื้อถอนไปสร้างเป็นกำแพงเมือง ความร้อนที่แผดเผาจนไอดินระอุ ความแห้งแล้งที่ย่ำกายเข้ามาปกคลุมท้องทุ่งแห่งทะเลเจดีย์ คือสภาพภูมิอากาศที่พบได้ในเมืองพุกาม แต่ The Great World กำลังจะบอกคุณผู้ชมว่า ความร้อนและความแห้งแล้งเหล่านี้ คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เจดีย์ส่วนใหญ่ยังคงรักษาสภาพความสมบูรณ์ของงานสถาปัตยกรรม ให้ยืนหยัดมาได้จวบจนปัจจุบัน The Great World ยังมีตัวเลขที่น่าสนใจมาฝากกันอีกนะครับ ท่านนับตั้งแต่วันวานที่อาณาจักรแห่งนี้ยังเรืองรอง อายุของเมืองพุกามในคริสตศักราช สองพันสิบหก ก็มีอายุอานามร่วม หนึ่งพัน ปี ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่า หนึ่งพัน ปี ตัวเลขนี้น่าจะบ่งบอกถึงความเก่าแก่คร่ำครึที่สร้างความระทึกให้ท้องทุ่งทะเลเจดีย์โด่งดังไปทั่วโลก แน่นอนว่าชนในชาตินี้ต้องขอบคุณความร้อนระอุที่เป็นตัวแปรสำคัญของการรักษาพุทธสถานจำนวนมหาศาลในท้องทุ่งที่กว้างใหญ่ พร้อมฉาบปริศนาธรรมให้คนรุ่นหลังเดินทางมาตีความตามทัศนะที่แตกต่างกันออกไปถึงการคงอยู่อย่างอมตะของอาณาจักรพุกาม ตำนานที่ยังมีลมหายใจ ย้อนความไปในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด เมืองพุกามถือเป็นอาณาจักรแห่งแรกในประวัติศาสตร์พม่า โดยมีพระเจ้าอโนรธาเป็นผู้สถาปนาเมืองนี้เป็นราชธานี พระองค์คือผู้รวบรวมแผ่นดินพม่าให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และเมื่อพระองค์ทรงตีหัวเมืองต่างๆของชาวมอญได้สำเร็จในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด ก็ทรงกวาดต้อนแรงงานจำนวนมากกว่า สามหมื่น ชีวิต เพื่อมาสร้างอาณาจักร พร้อมขยายอาณาเขตของเมืองพุกาม นับแต่นั้นเป็นต้นมา พุกามก็กลายเป็นอาณาจักรที่เข้มแข็งที่สุดในดินแดนพม่า อาณาจักรพุกามมีความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งเป็นรัชสมัยของพระเจ้าจานสีตา แล้วรุ่งเรืองต่อมาจนถึงรัชสมัยของพระเจ้าอลองสิทูในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้ในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเอ็ด ดินแดนในคาบสมุทรสุวรรณภูมิเกือบทั้งหมดถูกครอบครองโดยอาณาจักรเพียงสองแห่งเท่านั้น อันได้แก่ อาณาจักรเขมร และอาณาจักรพุกาม หรืออาจกล่าวได้ว่า นี่คือยุครุ่งเรืองจนถึงขีดสุดของทั้งสองอาณาจักรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ว่ากันว่าจำนวนเจดีย์ที่แท้จริงนั้นมีจำนวนมากกว่า หนึ่งหมื่น องค์ ซึ่งถือว่าค่อนข้างยิ่งใหญ่มากเมื่อเทียบกับจำนวนเจดีย์ในปัจจุบันที่เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา แต่เจดีย์ที่ยังปรากฏอยู่นี้ส่วนใหญ่อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ เนื่องจากเมืองพุกามเป็นเขตแห้งแล้ง ทำให้เจดีย์ไม่ได้รับความเสียหายจากภัยธรรมชาติ อีกทั้งชาวพม่านั้นเคร่งครัดในเรื่องการถือคติไม่ทำลายเจดีย์ ส่งผลให้อาณาจักรแห่งนี้อยู่เคียงคู่แม่น้ำอิราวดีมาอย่างยาวนาน การสร้างวัดและเจดีย์ของอาณาจักรพุกาม ถูกสร้างตามความเชื่อในพุทธศาสนา ส่วนงานในเชิงสถาปัตยกรรมจะเน้นการใช้อิฐเป็นหัวใจหลักของการก่อสร้าง แน่นอนว่านานาสถาปัตยกรรมที่เห็นอยู่เบื้องหน้าล้วนถูกรังสรรค์ขึ้นมาจากอิฐ เมืองพุกามมีความเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดในคริสตศตวรรษที่ สิบเอ็ด และถือเป็นยุคทองของอาณาจักรแห่งนี้เลยก็ว่าได้ เพราะกษัตริย์ทุกพระองค์ในราชวงศ์นี้ล้วนมีความศรัทธาในพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก กษัตริย์หลายพระองค์นิยมสร้างเจดีย์เพื่อเป็นการเสริมสร้างสิริมงคลในรัชกาลของพระองค์ จนทำให้เมืองพุกามขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งทะเลเจดีย์ สี่พัน องค์ นี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้พุกามมีอารยธรรมในเรื่องการสร้างเจดีย์ตั้งแต่ชนชั้นกษัตริย์ ไปจนถึงสามัญชน จากความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างล้นหลามตามยุคสมัย แปรเปลี่ยนมาเป็นท้องทุ่งแห่งทะเลเจดีย์ที่พรั่งพรูและเรืองรอง สอดคล้องกับความเชื่อเรื่องเสริมสร้างสิริมงคล เมื่อมีเกิดขึ้น ก็ย่อมตั้งอยู่ และดับไปตามคติธรรม ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ ใช่ครับ อาณาจักรแห่งนี้ได้ล่มสลายในที่สุด ด้วยการรุกรานเข้าทำลายของกองทัพมองโกลที่นำโดยกุบไลข่านในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด และนี่คือจุดจบของอาณาจักรพุกามที่สุกสกาว เรืองรองด้วยท้องทุ่งแห่งทะเลเจดีย์มากว่า สองร้อยสี่สิบ ปี ปัจจุบันพุกามเป็นเมืองท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์อันดับต้นๆของประเทศพม่า โดยตัวเมืองพุกามตั้งอยู่ห่างจากเมืองท่องเที่ยวหลักอย่างมันเดเลย์ไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ด้วยระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร มีการแบ่งเขตเมืองออกเป็นสามส่วน ได้แก่ เขตเมืองเก่า เขตเมืองใหม่ และเขตยองอู แน่นอนว่านักท่องเที่ยวนิยมไปเยี่ยมชมในเขตเมืองเก่าเป็นส่วนใหญ่ โดยจำนวนเจดีย์ที่มีสภาพสมบูรณ์ในปัจจุบัน หลงเหลืออยู่เพียง สองพันสองร้อยสิบเจ็ด องค์ จากผลการสำรวจครั้งล่าสุด เบื้องหลังความอุดมสมบูรณ์ของอาณาจักรพุกาม รวมไปถึงเส้นทางการคมนาคมที่ถือเป็นอู่ข้าวอู่น้ำในยุคนั้น ต้องยกให้เส้นเลือดใหญ่แห่งนี้ครับ แม่น้ำอิราวดี โดยอาณาบริเวณของเมืองพุกามตั้งอยู่ริมแม่น้ำอิราวดีแบบคู่ขนาน อิราวดีเป็นแม่น้ำสายหลักของพม่า และเป็นแม่น้ำที่มีความยาวที่สุดในประเทศ ด้วยระยะทางทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร โดยมีต้นกำเนิดในเขตนู่เจียง มณฑลยูนาน ประเทศจีน บริเวณใกล้รอยต่อเขตแดนรัฐกะชิน ประเทศพม่า ในยุคอาณานิคมก่อนที่จะสร้างทางรถไฟ อิราวดีคือทางหลวงแม่น้ำ และรู้จักกันในนาม ถนนสู่มันดาเลย์ นอกจากความคดเคี้ยวของแม่น้ำที่ไหลจากทิศเหนือไปยังทิศใต้ของพม่า ปัจจุบันแม่น้ำสายนี้ยังคงมีความสำคัญทางเศรษฐกิจและการขนส่งภายในของประเทศ ส่วนกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวมักจะมาเก็บเกี่ยวจากที่นี่ คือการล่องเรือชมอาณาจักรพุกาม ซึ่งได้บรรยากาศและความรู้สึกที่แตกต่างจากมุมมองโดยทั่วไป และที่ขาดไม่ได้คือ การชมพระอาทิตย์ตกริมน้ำที่แสนจะงดงาม ท้องทุ่งแห่งทะเลเจดีย์ สี่พัน องค์ ยังคงมีวัดวาอาราม เจดีย์ที่สวยงาม และรายล้อมไปด้วยมนต์ขลังที่รอคอยให้คุณผู้ชมเดินทางมาสัมผัสร่องรอยอารยธรรมที่ยังคุกรุ่นเหมือนครั้งวันวาน เริ่มจากวัดที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องความสวยงามกันก่อนครับ วัดอนันดา วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ทางตะวันออกของกำแพงเมือง เป็นวัดสีขาวสามารถมองเห็นได้ทันทีที่เข้าหมู่บ้านมาจากทางทิศเหนือ และถือเป็นงานสถาปัตยกรรมแบบมอญที่งดงามมากที่สุดแห่งหนึ่ง สร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าจานสีตา เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเเก้าสิบเอ็ด วัดอนันดาเป็นอาคารที่มีแผนผังแบบจตุรมุข ทำให้ผังมีลักษณะเป็นรูปกากบาท นักโบราณคดีสันนิษฐานว่า น่าจะได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะปาละตอนต้น โครงสร้างของวัดประกอบไปด้วยระเบียงทางเดิน มีซุ้มประตูขนาดใหญ่สี่ซุ้มเท่ากันทุกด้าน โดยเส้นทางเดินของประตูทั้งสี่ทิศ จะนำไปสู่ห้องคูหากลางวิหาร ด้านบนก่อเป็นแกนทึบสี่เหลี่ยมขึ้นไปรับกับส่วนยอดของวิหาร ที่แกนทึบแต่ละด้านทำรวงเข้าไปเป็นซุ้มพระขนาดใหญ่ ผนังแต่ละด้านยาว สามสิบห้า เมตร ลักษณะของวิหารเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ภายในซุ้มมีพระพุทธรูปยืนประจำหลักสูง เก้าจุดห้า เมตร ประดิษฐานอยู่ทั้งสี่ทิศ ซึ่งถือเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าในอดีตทั้งสี่พระองค์ ส่วนของหลังคาทำเป็นหลังคาลาดซ้อนลดหลั่นกันสามชั้น ที่มุมหลังคาแต่ละชั้น มีการประดับเจดีย์ขนาดเล็กเรียกว่า สถูปิกะ นอกจากนี้วัดอนันดายังได้รับการยกย่องว่าเป็นเพชรเม็ดงามแห่งสถาปัตย์ของพุกาม หรืออาจกล่าวได้ว่า นี่คือสุดยอดพุทธศิลป์สกุลพุกาม ด้วยตัววิหารทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ใหญ่โตสง่างาม มีมุกเด็ดยื่นออกไปทั้งสี่ด้าน ประตูทางเข้าเป็นประตูโค้ง ซึ่งมักพบเห็นในงานสถาปัตยกรรมตะวันตกมากกว่าตะวันออก หากมองลักษณะโดยรวมของวัดจากภายนอก จะมีลักษณะคล้ายกับไม้กางเขนแบบกรีก นี่จึงถือเป็นการผสมผสานงานสถาปัตยกรรมในยุคนั้นที่สวยงามและลงตัวเป็นที่สุด มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับการสร้างวัดแห่งนี้ว่าครั้งหนึ่งประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นดินแดนกำเนิดพุทธศาสนา ถูกกองทัพมุสลิมเข้าตีทำลายพระพุทธศาสนา พระภิกษุจากอินเดียบางส่วนหนีภัยมายังพุกาม ในจำนวนนั้นมีพระภิกษุจำนวนแปดรูปที่พร้อมด้วยจริยวัตรงดงาม พระเจ้าจานสิตาจึงเกิดความเลื่อมใส ซึ่งแต่เดิมพระภิกษุเหล่านี้อาศัยอยู่ในวิหารนันทมูล บริเวณเทือกเขาหิมาลัย พระองค์จึงทรงให้พระภิกษุ ร่างภาพวิหารนันทมูล จากนั้นก็ทรงโปรดให้สร้างวิหารตามภาพดังกล่าว และขนานนามสถานที่แห่งนี้ว่า วิหารอนันดา ส่วนไฮไลท์ภายในวิหารจะอยู่ที่พระพุทธรูปยืนแกะสลักด้วยไม้สัก ประดิษฐานอยู่ทั้งสี่ทิศ เป็นงานฝีมือของช่างพม่าชั้นสูงที่ทำช่องให้แสงส่องสว่างเฉพาะองค์พระพุทธรูป ซึ่งพระพักตร์ของพระองค์นั้นมีรอยยิ้มที่เปี่ยมเมตตา ด้วยความสวยงามของวัดอนันดาซึ่งหาที่เปรียบมิได้ เมื่อสร้างเสร็จแล้ว พระเจ้าจานสิตาเกรงว่าจะมีใครสร้างซ้ำ จึงมีรับสั่งให้ประหารชีวิตนายช่างทั้งหมดตามพิธีกรรมของพราหมณ์ จากความสวยงามของวัดอนันดา คุณผู้ชมจะได้พบกับเจดีย์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในการขึ้นมาชมวิวพาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศา แน่นอนว่าเจดีย์แห่งนี้มีเรื่องเล่าขานที่น่าจดจำ และเป็นแลนด์มาร์คในปัจจุบันของการชมทะเลเจดีย์ สี่พัน องค์แห่งพุกาม เจดีย์สีขาวที่ตั้งตระหง่านสะดุดตานี้นามว่า เจดีย์ชเวสันดอร์ โดยคำว่าชเวสันดอร์หมายถึง พระเกศาทองคำ ตามตำนานกล่าวว่าพระเจ้าอนิรุทธเป็นผู้ทรงสร้างในต้นคริสตศตวรรษที่ สิบสอง เพื่อประดิษฐานพระเกศาธาตุ ความโดดเด่นของเจดีย์แห่งนี้คือ สีขาวโพลนขององค์เจดีย์ที่สะกดสายตาผู้คนจากทุกมุมมอง ด้วยความสูงของฐานที่มีจำนวนมากถึง ห้า ชั้น ทำให้เจดีย์แห่งนี้เปล่งประกายอยู่ท่ามกลางแอ่งกระทะของเมืองพุกาม นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าพระเกศาธาตุที่บรรจุอยู่ในเจดีย์ชเวสันดอร์อาจหมายถึงเจดีย์จุลามณีที่อยู่ในสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ปัจจุบันที่นี่ถือเป็นจุดชมท้องทุ่งแห่งทะเลเจดีย์ที่ดีที่สุดในพุกาม ใช่ครับ The Great World ไม่พลาดที่จะเก็บภาพพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกท่ามกลางทะเลเจดีย์มาฝากคุณผู้ชม ตามมาด้วยวิหารที่ชื่อว่าวิหารชินบินทันยวง ตามตำนานกล่าวว่าสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าอนิรุทธในต้นคริสตศตวรรษที่ สิบสอง โครงสร้างของวิหารมีผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ผนังทึบทั้งสี่ด้าน มีประตูทางเข้าออกขนาดเล็กสามประตูทางทิศตะวันออก ภายในประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ความยาวประมาณ ยี่สิบ เมตร นักโบราณคดีตีความว่านี่คือตอนที่พระพุทธองค์ปรินิพพาน ลักษณะบรรทมราบ พระหัตถ์ขวาวางบนพื้น พระบาทวางซ้อนตรงกัน แต่สิ่งที่น่าสังเกตคือ โดยปกติแล้ว ชาวพม่ามักจะสร้างพระพุทธสายญาติบรรทมตะแคงขวา หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันตก ซึ่งต่างกับพระนอนองค์นี้ที่หันพระพักตร์ไปทางตะวันออก หันพระเศียรไปทางทิศใต้ มีนักวิชาการบางท่านให้ความเห็นว่าการสร้างพระนอนในวิหารชินบินทันยวง อาจมีความเกี่ยวข้องกับเจดีย์ชเวสันดอร์ เพราะพระพักตร์ของพระองค์หันหน้าไปทางเจดีย์ชเวสันดอร์ ซึ่งสวนทางกับนักวิชาการชาวพม่าที่ให้ความเห็นว่า นี่คือพระพุทธสายญาติตอนประทับพักผ่อน จึงหันพระพักตร์มาทางทิศตะวันออก และภาพจิตรกรรมเบื้องหลังอาจเป็นรูปต้นไผ่ในเวฬุวันวนารามมากกว่าต้นสาละ ขยับมาที่ วิหารธรรมยางยี ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากเจดีย์ชเวสันดอร์มาทางทิศตะวันออก ซึ่งความหมายของคำว่า ธรรมยางยี แปลว่า ธรรมอันยิ่งใหญ่ นอกเหนือจากความหมายของชื่อวิหาร ที่นี่ยังถือเป็นพุทธสถานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในอาณาจักรพุกาม วิหารหลังนี้ถูกสร้างโดยพระเจ้านรทู ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตามตำนานกล่าวว่า พระองค์เป็นกษัตริย์ที่ใจคอโหดเหี้ยม ก่อนขึ้นครองราชย์ได้ทำปิตุฆาตพระบิดา ธรรมยางยีเป็นเจติยวิหารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของพุกาม แต่ยังสร้างไม่เสร็จ วิหารอยู่ในผังแบบจตุรมุข ทำให้ผังมีลักษณะเป็นรูปกากบาทคล้ายกับลักษณะของวัดอนันดา บริเวณทางเดินที่เชื่อมต่อกันมีร่องรอยการก่ออิฐปิดปากประตูทั้งสี่ทิศ หลังคาทำเป็นชั้นซ้อนลดหลั่นกันหลายชั้น ที่มุมหลังคาลาดทุกชั้นประดับด้วยสถูปิกะ ตามตำนานยังกล่าวถึงความโหดเหี้ยมของพระเจ้านรทูอีกว่า การสร้างวิหารทำยางยีนี้ การก่ออิฐต้องห้ามมีรู ถ้าเข็มสามารถสอดเข้าไปได้ ช่างก่ออิฐจะถูกสั่งตัดนิ้ว แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ปัจจุบัน ที่นี่คือโบราณสถานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในท้องทุ่งแห่งทะเลเจดีย์ และมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาชมความละเอียดของการวางอิฐแต่ละก้อน ที่พลาดพลั้งในการวางเพียงครั้งเดียว จะต้องถูกสั่งตัดนิ้ว จากวิหารธรรมยางยี The Great World ขอพาคุณผู้ชมมาพบกับวิหารสัพพัญญู ความหมายของสัพพัญญูแปลว่า ผู้รู้แจ้ง สร้างโดยพระเจ้าอลองสิทู วิหารสัพพัญญูเป็นเจติยวิหารสองชั้น โครงสร้างของวิหารก่อด้วยอิฐ แผนผังชั้นล่างมีลักษณะคล้ายแผนผังแบบคัพภคฤหมณฑป ส่วนภายในมีแกนกลางทึบเพื่อช่วยในการรองรับน้ำหนัก มีพระพุทธรูปพิงรอบแกนกลางทั้งสี่ทิศ รวมถึงมีลานประทักษิณภายใน ภายนอกเป็นหลังคาลาดสามชั้น แล้วจึงต่อด้วยชั้นขององค์เจดีย์ด้านบน โดยหลังคาลาดทั้งสามชั้นจะประดับด้วยสถูปิกะ และส่วนด้านบนจะเป็นยอดเจดีย์ทรงศิขระ แม้จะเป็นวิหารที่ได้รับการบูรณะขึ้นมาใหม่ แต่วิหารแห่งนี้ก็ยังขึ้นชื่อว่าสูงที่สุดในอาณาจักรพุกาม โดยมีความสูงถึง หกสิบเจ็ด เมตร ภายในวิหารแบ่งออกเป็นสี่ชั้น ซึ่งชั้นที่สี่ถือว่ามีความสำคัญที่สุด เพราะใช้เป็นที่เก็บพระไตรปิฎก ด้านหน้าวิหารสัพพัญญูมีเจดีย์องค์เล็กอีกหนึ่งองค์ ตามตำนานกล่าวว่าเจดีย์องค์นี้สร้างขึ้นจากเศษอิฐที่ใช้สร้างวิหารสัพพัญญู ซึ่งในอิฐทุกๆ หนึ่งหมื่น ก้อนจะมีอิฐหนึ่งก้อนถูกชักออกมาเก็บไว้เพื่อสร้างเจดีย์องค์นี้ นั่นหมายความว่าการสร้างวิหารสัพพัญญูนั้นต้องใช้อิฐจำนวนนับไม่ถ้วน จึงจะมีอิฐเหลือเฟือที่ใช้สร้างเจดีย์เล็กองค์นี้ ทั้งหมดที่กล่าวมาคือพุทธสถานที่สำคัญของอาณาจักรพุกาม อาณาจักรแห่งแรกในประวัติศาสตร์ของชนชาติพม่า เอาเป็นว่าเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์อาจจะไม่เพียงพอสำหรับคนที่รักโบราณสถาน การศึกษาข้อมูลเบื้องต้นและเลือกเฉพาะเจดีย์สำคัญสำคัญคงเป็นคู่มือที่จะช่วยให้คุณผู้ชมดื่มด่ำกับอาณาจักรแห่งนี้ได้อย่างผาสุก ถ้าจะกล่าวว่าร่องรอยอารยธรรมของอาณาจักรพุกาม คือ ยาอายุวัฒนะที่แสดงให้เห็นถึงศรัทธาอันแรงกล้าของพุทธศาสนิกชนชาวพม่า ก็คงไม่ผิดนะครับ เพราะท้องทุ่งแห่งทะเลเจดีย์ที่ประจักษ์ต่อสายตาชาวโลก ย่อมเป็นสักขีพยานชั้นดี วลีคลาสสิกที่ว่าการได้เห็นพุกามย่อมมีชีวิตเป็นอมตะ จึงถูกเติมเต็มด้วยการมาเยี่ยมเยียนของมวลมนุษยชาติอย่างไม่ขาดสาย The Great World หวังเป็นอย่างยิ่งว่า อาณาจักรพุกามจะเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยว ที่ต้องการมาสัมผัสแรงขับเคลื่อนทางศาสนา จนบังเกิดเป็นดินแดนแห่งพุทธสถาน ที่นี่ พุกาม ประเทศพม่า